ครับก็สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องชาว YouTube นะครับผม ก็มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube นะครับคิงผักกางมุ้งนะครับ ใน คลิปนี้นี่พารับชม KOMATSU นะครับ ปี สี่ร้อยยี่สิบ นะครับแหม่รุ่นห้านะครับ กันเป็นการอาร์มยาวนะครับ อาร์มยาวนะครับตอนนี้กันนี้นี่ติดหัว หัวเคี้ยวนะครับเคี้ยวหัวตอหัวตอไม้ยางนะครับ หัวจีกนะครับ ถ้าพูดผิดนี่ต้องขออภัยนะครับ จีกตอยางนะครับ จีกเป็นชิ้นนะครับ นี่จากเป็นตอแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะแปรรูปเป็นชิ้นนะครับเพื่อ นำไปขายนะครับ ต้องเอาดินออกก่อนนะครับเดี๋ยวทำการจีกนะครับ แต่เจ้ากินนี่อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เรามาอยู่กับทีมงาน ผู้ใหญ่จีนนะครับ ถือว่าเป็นคุณภูนะครับ เนี่ยครับต้องโยนดินออกนะครับเดี๋ยวจะทำการเคี้ยวนะครับเคี้ยวกับหัวนะครับแหมมันมีหัวเคี้ยวนะครับดูนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะทำการโยนดินออกก่อนนะครับ แหม มันเป็นปากเคี้ยวนะครับจีกนะครับไว้สำหรับจีกหัวตอโดยเฉพาะนะครับ เอาละครับจะทำการเคี้ยวแล้วครับ โอ้ ว่าเนี่ยครับจีกนะครับจีกจีกเป็นชิ้นๆนะครับ ระหว่างไก่เป็นหัวตอแบบที่ไม่ต้องจีกนะครับกับการไก่แบบจีกแบบนี้นะครับราคามันจะแตกต่างกันนะครับ แต่บริษัทนี้นี่จีกในแปลงนะครับ นี่ครับต้องการจีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ นำไปเก้าลงไปคว้านะครับ ว้าได้แรงครับจิก เหนียวด้วยนะครับตอยางนะครับจะมี ลักษณะเนื้อที่เหนียวนะครับ เนี่ยครับจีกนะครับ เป็นหัวจีกนะครับ หรือว่าหัวย่อยนะครับ ไม่ใช่หัวกีบนะครับหัวนี้นะครับ เอาละครับเอาละครับเอาละครับ แต่กันนี้เป็นกันคอนตูนยาวนะครับ KOMATSU นะครับ รุ่นห้านะครับ แหมดูนะครับได้แรงนะครับแต่ละตีนะครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกด้วยนะครับที่เราได้มาตายนะครับสำหรับหัวจีกไม้นะครับ โอ้ จีกย่อยแบบนี้แล้วก็จะทำการ คีบใส่รถสิบล้อนะครับเพื่อนำไปขายนะครับนำส่งโรงไฟฟ้านะครับ ผลิตพลังงานนะครับให้เรามาใช้กัน ดูรับได้แรงนะครับแต่ละครั้ง เดี๋ยวตัดใจให้ดูหัวตอใหญ่ๆครับ โอ้ ไหนก็คีบให้เราดูนะครับอันนี้ นี่ด้านนู้นก็มีKOMATSUด้วยนะครับรุ่นหนึ่งนะครับร้อยยี่สิบนะครับ กันนู้นใส่หัวกีบนะครับ แม่เครื่องนี้ยังไม่มีควันนะครับไม่หลุดนะครับกันนี้นะครับ ถือว่ายังสุดยอดอยู่นะครับ โอ้ แม่ดูนะครับปั๊มร้องเลยนะครับมันเหนียวนะครับ มันเหนียวนะครับดูนะครับ แหมปั๊มรองเลยนะครับปั๊มแม็คโครนะครับ นี่นะครับอุตสาหกรรมไม้ยางนะครับใช้ได้หมดนะครับ ทิ้งแต่เรียวไม้นะครับกับใบนะครับ ที่เหลือนี่ใช้ได้หมดนะครับ ในอุตสาหกรรมไม้ยาง โอ้โหได้แรงครับได้แรง แม่นี่ตะไคร้เมื่อยนะครับ ออกปากก็ได้นะครับ นี่นะเคี้ยวนะเคี้ยว แม่ได้แรงครับ ตอไม่ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราจะตายคลิปต่อไปเราจะตายแบบตอใหญ่ๆนะครับโอ้ แม่ดูนะครับ สุดจัดครับพี่น้อง ปกติเราไม่ก็เห็นรถมาเกี้ยวในเพลงแบบนี้นะครับหัวตอนะครับแม่ทีมงานนี้ดิจัดให้ได้รับชมกันนะครับ ปกติเราจะเห็นเกี้ยวอยู่ที่ลานนะครับลานลานไม้นะครับ โอ้ได้แรงครับได้แรง ไม่สุดจัดครับพี่น้อง ชัดว่าเด็ดนะครับ เราไม่เคยตายที่ไหนนะครับคลิปนี้อ่าเราไม่ได้มาตายที่มานนี้นะครับ เป็นตีมานแรก โอ้ แม่ดูนะครับ แรงกดแรงบีบแรงคีบนะครับเยอะนะครับ กันนี้นี่เป็นกันบูมามยาวนะครับ KOMATSU นะครับ โอ้แล้วครับแล้วครับ โอ้ แหมได้แรงครับได้แรง ออกมาชมอีกสักหัวครับ โอ้ โอ้ แหมดูนะครับหัวฉีกนะครับ ฉีกเป็นชิ้นๆ โอ้ แหมดูนะฉีกให้ดูนะครับ แหมคมมากนะครับหัวฉีกนะครับ สุดจัดครับ ไอ้วัวในที่รากเยอะในฉีกยากนะครับ คนก้างที่จะฉีกยากติดรากนะครับ โอ้ดูครับดูครับ ครับโอเคครับก็ตอนนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ